จะมาเลือกเอาค่อยก็มาลุ้น เอาคาถามพังโพธิสัง พระมุขจักแล้วก็อย่างเช่นนั้นพระพุทธเจ้านี่เป็น อาถามพังโพธิสังพระมุขจักแล้วก็อย่างเช่นนั้น แล้วก็หัวละครับรูปและลิ้งามตั้งสีแล้วก็ไปไหว้บุญเลยเอาที แล้วก็บาลีจาลา แล้วก็บา
อาลักษจันทะ100 บาทนะครับก็มีนางสาวสาธิตากันปัญญา100 บาทก็มีอาทิตย์กาวิโล100 บาท มีเมเลี่ยมกันปัญญา100ดาบุญไอ50 บาทก็มีพ่อสุขีนา
อ๋อกราบพระแล้วเนาะมาได้กราบพระทุกคนเนาะ กราบสาม จะไป อิมินาสักกะเรนะ
อิมินาสักกะเรนะ
พุทธังอภิปุสิมินาสักกะเรนะ
อิมินา
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะ มัสสะ ปัญจ สีลานิยาจา มาตาทิยัมปิมายัง
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมในโลกแก่หางซึ่งของตานมีใจบ่ตื่นบ่ปันบ่มืดแก่เขาปันบ่มืดแก่โมโห นับปันโลกของกายเป็นยาคำหยาบและที่การเรามีจากของทานศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าพระเจตนา อันยิ่งมันเกิดตั้งแต่ในใจดวงใจเจตนามีใจเข้าใจผ่องแผ้วอาภาวะตาเจตนาเมื่อเห็นทานแล้วก็จึงชื่นยินดี ปิติใสตื่นตองบ่มีตัวของโลภะและเสยธรรมผู้ข้าก็ขอเป็นต้น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตภะคะวะอะระหะสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิตถาเทวมนุสานังอวาทิตาวะคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานาติโกปัจจตังเวทิตาโพวิโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ นาทิธรรมาภิตินาทิตาวามุนิโตตันเตชะสะภวันตุเตชะยามังคลานิมาตาติเน ทิตาจาปาราติโกนาปานาลาปะมาตาตายาคามาติจุนันตาภิตินาทิตาวามุนิโตตันเตชะสะภวันตุเตชะยามังคลานินาลากิริงราชวนา พุทธังอาวกิยกามาจาริวาสุตาโลนาธาเมตาโภ นิสัจจกวะตาเกตุวาตาทิโนปิกามานานาติมาตาโภตาปายาปฏิปาจามิโตทิตาโนอา
ก็มี
มาคาลุนิโกนาโตหิตายาสัพพะกาเลนะตุเมโตปารังเกสัพพะรังโตธรรมโมติมุตตะมังเมติตาปาตา สุเนตาสัพพะกาลานายันโตโหติยาโม 2 วันละ
นุสมันตาปจังวะเล โตมิตา จา โต เอวะกายโย ปันเต วิญญาโน อา คา เป็น อิตาพงลงมาว่าเจ้าอันหลวงเป็นเจ้าตะบน ที่ตั้งเจ้าได้ที่ตนอันรักษา ตาปนจุกเด็กเขาเจ้าเขาจุกอันทอง อันมาอันหมดจดจำที่แดนที่ใจที่จนจนนี่โลดตังหกตนชนทางตอนก็ทางแห่งเมืองกับตองเจ้าหมื่นเมือง นันตายักเจ้าลาดตนผ้าแพร่ผู้หมู่แดนดอน อันราชายังเมืองนครชยาจักรนี้เป็นเจ้าและนางเมฆลา ก็ตั้งเป็นว่าจากการที่เขาองค์กันไปแล้วมาถึงปีใหม่แล้วพันมาวัน เราคาถาที่โพธิคนก็ได้เก็บตังศาลาหลังหนึ่ง และเจรติใจ แต่ ถึงก็ว่าจึงเขาต้มเขาหนม มาเพื่อว่าจะมาถวายเป็นทาน
ก็แข็งหนูยันมันอ่อนมันกำลังได้3 เดือน 2 เดือน 3 นะ ลูกก็แข่งกันที่จะ ได้กำลังได้2 เดือน
สองข้างมีแค่ใกล้ๆเนี่ยส่วนนี้น่ะเอาเลยนะเอาเลยให้นะ เอาไปที่แปดเลย
ส่วนนี้ก็ยกขันเข้าขันปลาเนาะมาเกณฑ์ทุแล้วก็ยกไปไหว้หอสันเลยครับผมก็ขออนุญาตอ่านในชื่อในนามของบรรดาคณะสัตยาที่ให้หอมในช่วงนี้เลยเนาะก่อนที่จะรับปอนกับตุลุงนะครับเนาะก็มีครอบครัวของแม่ปลาแลบมากโกนา50 บาทก็มีนายเนือนนางเพนเรือนใจ50 บาทแล้วก็มีแม่เอ้ยนวลสมสาวบาทก็มีป้าสีแก้วเดินเมียงสาวบาทอาลักษ์สีอ้ายแหม50 บาทแล้วเอามาลาดจันตะ40 บาทนะครับแล้วก็มีครอบครัวของอาตวงศิษย์สุกรอบแหม100 บาทก็มีป่อนลุงกวน ลินโอ๊ตแหม50 บาทนะครับเนาะ นี่ก็รายชื่อในนามกรรมนาคณะสัตยานะครับเนาะ ที่ให้หอมนะครับเนาะ ครับเมื่อกี้นะครับ ที่บรรดาคณะสัตยา ให้หอมร่วมบริจาคสร้างประตู ซุ้มประตูหน้าวัดนะครับเนาะ <laughs> เรียบร้อยเนาะโอเคครับ เรียบร้อยแล้ว ยกกันมาครับ คนลงมาไปยกกันเดี๋ยวเพิ่นมียอดปลายอยู่ป่ะนะ พอเอามาเกณฑ์พระเจ้าเหตุกรรม
สาธุโอกาสปันเตกะเดชะบาหน้าพระกรณัตตนายพันเพียวพระเกียวเจ้าทั้งสามประการมันนี่สตาบุกามีมาตุบุผาราชาน้องดอกเขาตอกดอกไม้นันเตียนมาเมียมันไม่เนื้อขันปันเป็นสามกุตาส่วนปัทมาอิปา เนื่นต้นหนุนที่บุคาขอตัวบุญชาพระมุนี ตนชัดจวดปันตังพระบาทแต่สลีลาธาเจตังไม่สลี มหาโพธิ์อันมีหลายคนมันนานาส่วนทุติยปากา ท่านตัวจงงามหัวเจ้าข้าขอตัวปุจจาภานาวละโลกุตละธรรมเจ้าเก้าประการสิกขพระปริญญาติธรรมอนุลานเดินเรื่องอันเป็นปฏิเกียสองมกตาส่วนตติวันอันทนครบสามงามหัวเจ้าข้าขอถวายปุจจาพระอริยะสังฆเจ้าทั้งหลายหมายมีพระมหาอัญญาดัญญาขุนธัญญะเถรเป็นเก้าตลาดต่อเต้าถึงสมุติสังฆบัณฑิใส่ภูคาของนกน้ำไว้โขคามาลอยเตียบเตียยังตัวจักปมาทาถ้ากรรมอย่างคือกลายเป็นนิวรณ์ธรรมกรรมอันแก่กาจะหักกับเสีย
ครับยอดไปที่บรรดาคณะสถาหอม ยอดตั้งที่หน้าพระวิหารนะครับคณะกรรมการได้จัดไปตั้งแล้วเนาะ ก็ได้ของไปของก็ต้องที่หน้าไปนะครับ
จะลาพระนอกเอากราบฟังนะลาพระนอกกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ตุ ตาปะมุนจันตุสัพเพปิตาจัพเพยัตตาสัพเพเปตาสุขิตาหุตุ ปะมุนจันตุ สัพเพนักขตาโชกิตาหุตุ ทุกขาปา สามิสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เอาจบตามที่เคยมาเนาะ